ค่ะท่านผู้ชมเจ๊จะพามาชมต้น พืชสมุนไพรนะคะ พืชสมุนไพร ชื่อโบราณชื่อเก่าของเขาก็คือ ว่านตะขาบนะคะ แต่หรือว่าอีกในหนึ่งชื่อใหม่ของเขาที่ เปลี่ยนเป็นชื่อ บันไดเศรษฐีนะคะทุกคน นี่นะคะ ต้นบันไดเศรษฐีเนาะเขาจะมีสองชื่อนะคะ ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ เขาก็จะเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ เพื่อรักษาเวลาเราโดน ตะขาบต่อยนะคะ ก็จะใช้ ทา อาจจะมาบดนะคะ มาทาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดได้นะคะทุกคน แต่เจ๊ก็ไม่เคยได้ลองใช้นะคะ แค่ปลูกไว้ในบ้าน ก็เขาก็สวยดี แต่เจ๊ก็ไม่ได้ดูแลรักษาเท่าไหร่เลยนะคะ ปลูกใส่กระถางทิ้งไว้ค่ะ เจ๊ไม่ค่อยจะมีเวลาได้ดูแลเขาเลย นี่ก็กะว่าจะไป หากระถางหรือว่าหาดินมาเปลี่ยนนะคะ ต้องรอวันไหนที่ ว่างจริงๆนะคะ ก็จะไป หาดินมาปลูกเขาใหม่นะคะ ลงกระถางใหม่เนาะ สวยงามเหมือนกันนะคะ เจ๊ก็จะมีอยู่2กระถางนะคะ นี่ค่ะ บันไดเศรษฐี ชื่อดีนะคะทุกคน ชื่อดีมาก ปลูกทิ้งไว้ ดีต่อใจค่ะ ดีต่อใจ แต่เจ๊ก็ไม่ได้ดูแลเขาเนี่ย เขาก็จะอยู่ในสภาพนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกต้น หนึ่งนะคะ ต้นไม้ที่เจ๊ปลูกไว้แต่ไม่ได้ดูแลเนาะ ก็ไม่งามเท่าที่ควรนะคะ นี่ก็คือต้นนางกวักค่ะ นางกวักเขาจะมีหลายพันธุ์นะคะ นี่ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ชื่อนางกวักเหมือนกัน เชื่อว่า ช่วงไหนที่เราดวงดีมีโชค เขาก็จะออกดอกนะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีดอกนะคะ ก็จะลุ้น ให้เขาออกดอกนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็ไม่ได้งามสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะแต่ก็พอดูได้เนาะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เช้าๆอากาศเย็นๆอากาศดีๆอากาศเย็นๆนะคะเจ๊ก็จะ พาเพื่อนๆมา ดูต้นไม้ของเจ๊ที่มีนะคะที่ปลูกไว้เนาะ ก็มีงามบ้างไม่งามบ้างนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ต้องฟื้นฟูใหม่เนาะต้องดูแลดีๆก็ถึงจะงามนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านเนื้อที่เรามี จำนวนจำกัดนะคะบ้านเราก็ เนื้อที่น้อยนะคะก็จะปลูกไว้อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ มีหลายอย่างหลายพันธุ์เลยนะคะ แต่เจ๊ก็ ไม่ได้ดูแลเขาเท่าที่ควรนะคะ ก็อัปเดตมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี้เจ๊ก็ ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ